สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ นะฮะ มาต่องานเถียงนาหรือกระท่อมไร่ปลายนาของผมเองนะครับ เนื่องจากวันนั้นทำประตู ห้องเก็บของเสร็จแล้วนะครับ แต่ช่องข้างบนเนี่ยมันยังเป็นช่อง ที่สามารถถ้าคนจะเข้ามาขโมยของก็ยังปีนเข้ามาได้อยู่นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ที่กั้นนะครับ หรือมันไม้ลูกกรง แต่เราใช้ แปสำเร็จรูปนะครับ มาทำกันนะครับ ผมคิดว่ามันประหยัดกว่านะครับ ถ้าเราใช้ไม้ ก็ระยะยาวนะครับ มีโอกาสผุ ปวกขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้เหล็กก็ ปัญหาก็คือ เรื่องการเชื่อมนะครับ ไฟฟ้าเราจะ ยังไม่มีมันเราใช้พวกอินเวอร์เตอร์แปลงไฟจากรถยนต์ก็กำลังไม่ถึงนะครับ เครื่องไม่ใหญ่พอนะครับ เพราะนั้น ที่ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเรามีอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กอยู่ เราก็ใช้ ยังใช้สว่านได้ใช้ ใบเจียมือได้นะครับ เพราะนั้นเราก็แนะนำนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นแปสำเร็จรูปที่เราใช้มุงหลังคาใหม่ๆ หลังคา ที่ใช้กับงานอ่า นั่นแหละหลังคาสันไทย ไปดูกันเลยครับ มาทำยังไงกันบ้าง วันนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเล็กนะครับ เพราะว่า ตัวใหญ่ นะครับ ที่เขาโฆษณา สามพัน วัตต์นั้น สงสัยวัตต์ไม่เต็มนะครับ ผมใช้แล้วก็ไหม้ไปตัวนั้นนะครับ จะหายซ่อมยังซ่อมไม่ได้อยู่นะครับ ก็เลยมาใช้ตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ยสั่งมาจากจีนใน Lazada นะครับ มันไม่ระบุว่ามีกี่ คิววัตต์นะครับ เอาตีคร่าวๆผมว่าไม่น่าจะเกิน สามร้อย วัตต์นะครับ สามสี่ร้อย วัตต์เนี่ย เพราะว่าใช้สว่าน ได้สะดวกอยู่ มาใช้เจียมือนี่ก็ รอบไม่ค่อยถึงนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ รอบจับไปพอเริ่มตัดปั๊บกำลังมันถึงมันก็ตกไปตกตลอด แต่ก็พอตัดได้นะครับ เรามาตัดเนี้ยไม่หนักไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นเนี่ยแปสำเร็จรูปนะครับ เรามาวัดองศาให้ได้ กับเหล็กที่เรา ทำไว้ตามโครงนะครับ ในโครง ข้างบน วัดโครงเสร็จวัดองศาเสร็จนะครับ ตัดวัดระยะได้ ก็ใช้ใบใช้เจียนะครับ ตัด สว่านเจาะรูไว้ระยะไว้จะได้สะดวกเวลาปีนขึ้นมันจะได้สะดวกนะครับ ค่อยไปเจาะข้างบนอีกรอบหนึ่ง แนะนำนะครับ ตัวแปสำเร็จรูปนี้มันมีความแข็งแกร่ง แข็งแรงมากนะครับ เพราะจริงๆรับโครงหลังคาได้ หลังคา ซีแพค หลังคา กระเบื้องหนาๆ ก็รับได้นะครับเพราะว่ามันดูการออกแบบนะครับ มันทำสันไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กกล่องแล้วทุกวันนี้ครับตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาใช้ตามทุ่งนามันสะดวกไม่ต้องถือไม้มาไม่ต้องตอกตะปูยากนะครับ เราเจาะปั๊บสามารถเจาะแล้วใช้รีเวทยิงเนี่ย มันก็เป็นงานที่สะดวก สำหรับงานง่ายๆ และความแข็งแรงคงทนนั้น พอยิงเหลือเข้าไปแน่นมากนะครับ ต้องใช้ค้อนทุบเลยแหละนะครับ ต้องเลื่อยตัดออกเลยนะครับแข็งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะดึงจะปีนเข้าธรรมดาเข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาวัสดุที่ สะดวกนะครับ ถ้าจะมาเชื่อมเหล็ก ตอนนี้อยู่ที่นี่ก็คงไม่ได้นะอันนี้เชื่อมมาก่อนแล้วนะครับ เราเริ่มทำต่อได้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับ เอาตัวแบบตรงที่เรา ตัดไว้แล้วนะ ได้แล้วนะครับเราเอามา วางตรงนี้ นะครับ เราก็เขียนแบบ อ่า ลากเส้นเพื่อตัดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็แค่ตัด ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ลัดขั้นตอนมาที่ตัวสุดท้ายเลยนะครับเสร็จแล้ว นะครับ อ่า เพื่อเวลาขึ้นไปปีนลำบากเราก็เจาะสว่านไว้ก่อนนะครับล่วงหน้า เจาะสว่านไว้ไป ขึ้นไปข้างบนเลยครับทีนี้ ใช้รีเวทนะครับยิง ท่าน ที่ไม่เคยใช้นะครับลูกมันแบบนี้นะครับ พอเราเสียบเข้าไป ตัวแม่ของมันเนี่ยเรากดจะดึง ลวดที่อยู่เป็นแกนตัวนี้อยู่เล็กๆนะครับ ดึงเข้ามาเพราะตัวนี้เป็นหัวหมด ดึงดึงดึงทำให้อลูมิเนียมที่อยู่ตรงนี้ รูดเข้ามารูดเข้ามาจนมัน โตขึ้นโตขึ้น แล้วก็ ดันเข้ากับไอ้ตัวที่เรายิงนะครับ จน สุดท้ายมันจนแน่น ดึงขึ้นไม่ได้มันก็จะตัด ทำการตัดตัวแกนตัวนี้ขาดออกไป ตัวนี้ก็เหมือนหมดยึดไว้ตัวนี้แน่นเลยนะครับแข็งแรงมากไม่สามารถที่ดึงออกได้ง่ายเลยนะครับเพราะนั้น ถ้าใครจะเถียงว่าค้อนตีออกแล้วตัดออกได้ไม่เถียงแต่ว่าถ้าใช้ไม้ก็ได้เหมือนกันถ้าใช้ไม้มันก็สามารถทำลายได้เหมือนกันนะครับถ้าคิดแบบนั้นนะครับ แต่ผมว่าความสะดวกตัวนี้เร็วสะดวกเร็วกว่าง่ายกว่านะครับ สบาย ทำไปแล้วสิบยี่สิบปีสบายนะครับยี่สิบปีไม่มีปัญหาเนี่ยดึงไม่ออกเลยนะครับแน่นมากต้องเสร็จ อ่ะเหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับ จากที่เราวัดเส้นไว้นะครับ ใช้ ฉาก ตั้งฉากแล้วก็วัดระยะแล้วก็ไปไปตัดนี่มาก็จะได้ระยะที่พอดีนะครับพอดีเลย เออว่าถ่ายตอนวัดฉากยากมากเพราะว่า ไม่มี มือกล้องมาด้วยนะครับตั้งกล้องยากมากก็เลย ต้องทำแบบนี้เอานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแค่แนะนำวิธีการเผื่อใครจะทำ บ้านไร่ปลายนานะครับ ง่ายๆสุดท้ายแล้วครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับสุดท้ายแล้ว มุมนี้ไม่มีใครปีนเข้ามาได้นะครับนอกจากหนูนานะฮะ เสร็จแล้วครับด้านข้างที่เราเพิ่งยิงเสร็จด้านนี้นะครับตะกี้นี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ รอบๆเนี่ยนะฮะที่ทำเองหมดเลยนะฮะ ที่จริงๆมาเนี่ยนะครับ ใช้เวลาอยู่ เสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่อาทิตย์หนึ่งนะครับ วันหยุดสองวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย วันนี้มาต่อแค่ชั่วโมงหนึ่งเสร็จนะครับ โอเค อ่าทั้งหมดเสร็จแล้วเข้าไม่ได้แน่ๆครับคน ตัวโตไม่สามารถเข้าได้ ยกเว้นคนที่หัวเล็ก <laughs> เกินสิบสี่เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่แหละครับบ้านไร่ปลายนาของผม เป็นห้องเก็บของกับห้องน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ช่างมือใหม่หรือใครนะครับเป็นช่างสมัครเล่นมีอุปกรณ์ที่บ้าน พอจะ ไปทำ ห้องพักเล็กๆอยู่ที่เถียงนาที่พักนะครับ หรือที่อยู่ที่ตัวบ้านเองนะครับทำให้ลูกเล่นก็ได้ครับ อุปกรณ์ ไม่แพงนะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ใช้ไปจนพังหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท คุ้มนะครับ ใช้จนคุ้มเลยแหละนะครับ งานออกมาได้สำเร็จ เยอะ เพราะฉะนั้นฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ